ต่อไปหัวข้อต่อไป นะหัวข้อต่อไป ฟังให้ดีนะครับ ลัคนาราศีต่อไปนี้จะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีจะเห็นว่าผมแยกความโชคดี ออกนะครับจากกันเกี่ยวกับเรื่องของงานแล้วก็เงิน เพราะบางคนอาจจะโชคดีในเรื่องของงานแต่ไม่ได้โชคดีในเรื่องของการเงินเสมอไปมันก็มีความเป็นไปได้อะถูกไหม หรือบางคนอาจจะโชคดีในเรื่องของการเงิน แต่งานก็ยังทำอยู่ที่เดิมนั่นแหละก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะผมจึงขออนุญาต แยกออกมาสำหรับลัคนาราศีที่จะมีโชคดี ในเรื่องของการเงิน นะครับ ตั้งใจฟังนะ ลัคนาราศีที่จะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน นะครับนะ นะครับ นะฮะลัคนาราศีสวัสดีคุณชายสายเสมอนะครับ ลัคนาราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการเงินลัคนาราศีแรก นะลัคนาราศีแรกเลยที่จะโชคดีในเรื่องของการเงิน ได้แก่ชาว ได้แก่ชาวอะไร ได้แก่ชาว ลัคนา นะ ลัคนาราศีธนู นะ ลัคนาราศีธนูดาวเสาร์เป็นอุดมเกณฑ์ นะครับดาวเสาร์เป็นอุดมเกณฑ์อยู่ นะ แสดงว่าเงินทองจะไหลมาเทมานั่นแหละแต่ดวงก็จะต้องเดินทางบ่อย นะนี่แหละคือชาวลัคนาราศีธนู เงินทองไหลมาเทมา มีโอกาสที่จะมีอินคัมตรงโน้นตรงนี้เข้ามา สบายใจเงินทองขยับดีแต่ก็รายจ่ายเยอะอยู่ไม่น้อยนะธนู แต่ก็ให้รู้ไว้เถอะว่า เงินทองจะไหลมาเทมาได้รับตรงนู้นได้รับตรงนี้ นะครับสวัสดีคุณเจี๊ยบกชพรนะครับ นะฮะอ่านะลัคนาราศี ธนูนะฮะลัคนาราศีแรกเลยที่จะมีความเฮงความปัง ความโชคดีในเรื่องของการเงินการทองนะ ลัคนาราศีต่อไปที่จะมีความเฮงความปังความโชคดีในเรื่องของการเงิน เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากนะฮะเมื่อกี้อันแรกธนูนะนอกจากชาว ลัคนา ราศี ตุลนะนะฮะตุล นะครับดาวอาทิตย์จะมาทับลัคนาราศีตุล ช่วงกลางกลางเดือน ตุลาคม ดาวอาทิตย์ทับลัคนาราศีตุลได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์ นะฮะแล้วก็ไปได้ตำแหน่งพิเศษ นะฮะคือ เป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์แล้วก็ดาวอาทิตย์มาจากเรือนลาภหรือว่าเรือนลาภะ ก็จะมีความเฮงความปังความโชคดีในเรื่องของการเงิน แม้จะมีรายจ่ายยิบย่อย นะครับจุกจิกเยอะแยะแต่ก็ให้รู้ว่าคุณก็จะเป็นชาวลัคนาราศีตุล ที่จะมีเงินมีทองเข้ามาตลอดนะขอให้สบายใจได้เลยนะครับ ลัคนาราศีต่อไป ที่จะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน มีความเฮงมีความปังในเรื่องของการเงิน ฟังให้ดีนะ มีความเฮงความปังในเรื่องของการเงิน นะอ่าลัคนาราศีต่อไป ที่จะมีความเฮงความปังในเรื่องของการเงินอ่าลองพิมพ์มาสิ คุณคิดว่าเป็นลัคนาราศีอะไร นะ นะฮะดวงจะมีความเฮงความปังในเรื่องของการเงิน นะนะ นะฮะลัคนาราศีอะไรที่จะมีความเฮงความปังในเรื่องของการเงิน พิมพ์ขึ้นมาสิครับคุณคิดว่าลัคนาราศีอะไรต่อจากนี้นะ นะฮะ เฉลยเลยนะได้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับลัคนาราศีกรกฎ นะดวงนะครับได้ดาวไปได้ตำแหน่งพิเศษ นะฮะ นะฮะคือได้ตำแหน่งที่ดีกันแล้วกันแหละ นะ ทำให้ดวงจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน นะโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่ทำธุรกิจติดต่อกับต่างประเทศ ติดต่อทางไกล นะฮะมักจะมีลูกค้า มักจะได้อะไรที่ดีๆเสมอ นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะนี่แหละนี่แหละนะครับ แต่ว่าก็มีปัญหาจุกจิกรายจ่ายเช่น ได้เงินมาแล้วต้องไปซ่อมบ้านได้เงินมาแล้วอาจจะไปซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นไปได้ทั้งหมด นะ นั่นคือชาวลัคนาราศี นะครับนะกรกฎ นะครับดวงได้ นะครับตำแหน่งที่ดีตามที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วนะ ต่อไปนะครับลัคนาราศีที่จะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน ลัคนาราศีต่อไปคุณอะไรเนี่ยคุณดาราคอนบอกว่าซ่อมบ้านรออยู่ <laughs> นั่นได้ซ่อมแน่เลย นะเงินได้เยอะจริงแต่ก็มีรายจ่ายออกไป นะฮะ ลัคนาราศีที่จะมีโชคดี ในเรื่องของการเงินลัคนาราศีต่อไปได้แก่ชาว ชาว นะ ลัคนา ใครเนี่ยคุณมินคุณมินบอกว่าซ่อมบ้านอยู่รถก็รอซ่อมพรุ่งนี้อ๋อเป็นกรกฎหรือเปล่าคุณมินใช่ไหมอ่ะเออตลกมากเลยเนี่ยปดีเป๊ะเลยเนี่ยตุลาคมนี่แหละนะ เออไม่เป็นไรหรอกมันเป็นช่วงจังหวะที่มันจะต้อง ใช้จ่ายไปก็ใช้ไปเลยเดี๋ยวมันก็จะได้มีเงินเข้ามาใหม่ๆนะ ลัคนาราศีต่อไปที่จะมีโชคดีในเรื่องของการเงินได้แก่ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ เสาทับลักษณ์เป็นองค์เกณฑ์นราเกณฑ์ ดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภก็ไปได้ตำแหน่งเป็น เป็นปทุมเกณฑ์คือดาวพฤหัสนะฮะพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ก็จะมีข่าวดีมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามาใช้คำว่าดวงการเงินดีคงไม่ผิดหรอกในเดือนตุลาคมตรงนี้ นะครับนะครับนะ นั่นแหละถูกต้องแล้วนะครับนี่คือทั้งหมด ของลัคนาราศีที่จะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน ขอเน้นย้ำเลยนะว่าจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน นะครับนะครับ อ้าวเพื่อนๆเข้ามาแล้วอย่าลืมแบ่งปัน ไปเยอะๆนะครับเพื่อนๆท่านอื่นจะได้เข้ามาฟังกันด้วย นะฮะ นะครับนะฮะเอานะ คุณแพตตี้อ๋องอุตส่าห์พิมพ์มาให้นะครับว่าลัคนาราศีที่มีโชคดีด้านการเงินได้แก่ธนูตุลกรกฎกุมโอ้โหทำไมเป็นคนมี น้ำจิตน้ำใจอย่างนี้คุณแพตตี้อ๋องนะฮะขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้นับเงินจนนิ้วล็อกนะไม่ได้แช่งนะเออว่าขอให้นับเงินจนนิ้วล็อกเลยแบบ โอ้ทำไมมันนับไม่ถ้วนเลยมันเยอะอย่างเงี้ยแล้วนิ้วมันก็แบบโอ้ล็อกล็อกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะเออ นะเออ